ปลัดอบต.ถูกลงโทษทางวินัย กรณีที่ปลัดไม่ยอมเซ็นฎีกาเบิกจ่ายเงิน โดยปลัดอ้างว่าเอกสารยังไม่ถูกต้องครบถ้วนตามระเบียบ คดีนี้ขึ้นสู่ศาลปกครองสูงสุดแล้วจะเป็นยังไงติดตามครับผม สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ เพื่อนพี่น้องชาวท้องถิ่น ผมโย่ง กฤษณ์พงศ์นะครับ วันนี้ผมก็เอาคดีตัวอย่างมาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราให้รู้นะครับ กรณีตามคดีนี้เนี่ยก็คือปลัดนะครับเซ็นเบิกจ่ายฎีกาเนี่ยช้ากว่าปกติ โดยปลัดนะครับอ้างว่าเอกสารเนี่ยมันยังไม่ถูกต้องครบถ้วน อบต.ก็เลยตั้งกรรมการสอบสวนท่านปลัดนะครับ ประมาณว่าทำงานล่าช้าก็เลยลงโทษท่านปลัดเป็นกรณีวินัยไม่ร้ายแรง ท่านปลัดไม่พอใจไงครับ ก็ประมาณว่าเฮ้ยผมถูกผมทำถูกต้องตามระเบียบนะ เหตุที่ผมเนี่ยไม่ยอมเซ็นชื่อในฎีกาเบิกเงินเนี่ยเพราะเอกสารมันยังไม่ครบนะครับ ท่านปลัดก็เลยนำคดีไปฟ้องร้องต่อศาลปกครองนะครับ เพื่อให้เพิกถอนคำสั่งลงโทษทางวินัยท่านปลัด มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เครดิตนะครับเอามาจากบทความของหนังสือพิมพ์อบทนิวส์นะครับ เรื่องนี้เป็นกรณีที่ปลัดอบตเนี่ยถูกลงโทษภาคทัณฑ์ เนื่องจากท่านปลัดนะครับลงนามในเอกสารเบิกจ่ายเงินให้กับผู้รับจ้างเนี่ยล่าช้าไม่เป็นไปตามระเบียบที่กำหนดไว้ โดยคดีดังกล่าวนะครับมีประเด็นที่น่าชวนคิดที่น่าสนใจซึ่งอาจเกิดขึ้นได้กับผู้ปฏิบัติงานว่าการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยไม่ยอมลงนามในเอกสารเบิกจ่ายเงิน โดยให้เหตุผลว่าเอกสารดังกล่าวเนี่ยยังไม่ถูกต้องครบถ้วน จนทำให้การจ่ายเงินค่าจ้างเนี่ยไม่เป็นไปตามระเบียบของทางราชการ จะถือว่าเป็นความผิดทางวินัยกรณีเพิกเฉยละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ เรื่องนี้นะครับมีอยู่ว่าปลัดอบตเนี่ยถูกแต่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยไม่ร้ายแรงจากกรณีที่ท่านปลัดนะครับไม่ยอมลงนามในฎีกาเบิกจ่ายเงินค่าพ่นสารเคมีกำจัดยุงลาย และฎีกาเบิกจ่ายเงินค่าซ่อมเหมาซ่อมแซมไฟฟ้าสาธารณะในหมู่บ้าน ทำให้การเบิกจ่ายเงินแก่ผู้รับจ้างเนี่ยเกิดความล่าช้าโดยช่วงระยะเวลาการวางฎีกาจนถึงขั้นตอนการสั่งจ่ายเช็คทั้งสองฉบับเนี่ยใช้เวลาถึง สิบห้า วัน ซึ่งมันไม่เป็นไปตามระเบียบข้อ หกสิบ ประกอบกับข้อ หกสิบสี่ ของกระทรวงมหาดไทยนะครับว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินของอบต.ปี ห้าเจ็ด นายกอบต.นะครับเห็นว่า การกระทำของท่านปลัดเนี่ยเป็นการกระทำความผิดวินัยไม่ร้ายแรงสมควรลงโทษว่ากล่าวตักเตือนนะครับก็เลยส่งเรื่องมาให้กอบตนะครับกอบตเนี่ยพิจารณาเห็นว่าแม้ผู้รับจ้างก็คือผู้รับเหมาหรือว่าผู้เสียหายนะครับเขาไม่ติดใจเอาเรื่องเรื่องค่าเสียหายนะครับแต่การกระทำของผู้ฟ้องคดีผู้ฟ้องคดีก็คือปลัดอบตนะครับปลัดอบตเนี่ยเป็นผู้ฟ้องคดีคดีปกครองเรื่องนี้นะครับแต่การกระทำของผู้ฟ้องคดีก็คือการกระทำของปลัดอบตนั่นแหละที่ทำให้เกิดการเบิกจ่ายเงินตามฎีกาล่าช้าดังกล่าวเนี่ยส่งผลต่อความเชื่อมั่นและชื่อเสียงของอบตซึ่งเป็นการเพิกเฉยต่อหน้าที่และขัดคำสั่งของผู้บังคับบัญชากอบตจึงมีมติให้เพิ่มโทษปลัดอบตจากเดิมว่ากล่าวตักเตือนเขาให้เพิ่มโทษเป็นภาคทัณฑ์นะครับนายกอบตจึงสั่งลงโทษภาคทัณฑ์ปลัดอบตตามความเห็นของกอบตตามทันเนาะตามทันเนาะปลัดอบตเนี่ยสรุปถูกสั่งลงโทษภาคทัณฑ์นะครับต่อมาปลัดอบตเนี่ยไม่ยอมไหมครับอ้างว่าเหตุที่ผมเนี่ยไม่ยอมลงนามในเอกสารนะครับเพราะเอกสารเนี่ยมันยังไม่ถูกต้อง โดยต่อมาผมก็ได้ลงนามเบิกจ่ายเมื่อมีการดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบที่กำหนดแล้วการลงโทษภาคทัณฑ์ผมเนี่ยจึงไม่เป็นธรรมโดยนะครับท่านปลัดเนี่ยได้อุทธรณ์คำสั่งลงโทษดังกล่าวอุทธรณ์แล้วนะครับแต่คำอุทธรณ์ของท่านปลัดก็ถูกยกเลิกไม่ถูกเอามาพิจารณานะครับท่านปลัดจึงนำเรื่องนี้มาฟ้องร้องต่อศาลปกครองเพื่อให้เขายกเลิกคำสั่งลงโทษภาคทัณฑ์ท่านปลัดนะครับเรื่องนี้มีข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือระเบียบว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินของอบทปี สี่สิบเจ็ด นะครับข้อ หกสิบ วรรคหนึ่งที่กำหนดไว้ว่าให้หัวหน้าหน่วยงานคลังหรือเจ้าหน้าที่การเงินที่ได้รับมอบหมายเนี่ยเป็นผู้ตรวจฎีกาวรรคสองกำหนดว่าการตรวจฎีกาตามวรรคหนึ่งเนี่ยเมื่อถูกต้องในสาระสำคัญต่อไปนี้แล้วก็ให้เสนอผู้มีอำนาจเพื่ออนุมัติฎีกา อนุหนึ่งเมื่อมีลายมือชื่อของผู้เบิกเงินถูกต้องตามตัวอย่าง อนุสองมีหนี้ผูกพันหรือมีความจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินกับถึงกำหนดหรือใกล้จะถึงกำหนดที่จะต้องจ่ายเงินอนุสามมีงบประมาณเพียงพอรายการถูกต้องตรงกับหมวดและประเภทในงบประมาณอนุสี่มีเอกสารประกอบฎีกาถูกต้องครบถ้วน ข้อหกสิบสี่กำหนดว่าการอนุมัติฎีกาเบิกจ่ายเงินเพื่อจ่ายเป็นค่าซื้อทรัพย์สินหรือจ้างทำของในกรณีที่ไม่มีเหตุทักท้วงให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสามวันทำการนับแต่วันที่ได้รับฎีกาในกรณีที่มีเหตุทักท้วงเนี่ยก็ให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสามวันนับถัดจากวันที่ผู้เบิกได้แก้ไขให้ถูกต้องแล้วนะครับเรื่องนี้ศาลปกครองสูงสุดว่ายังไงนะครับศาลปกครองสูงสุดนี่พิจารณาแล้วเห็นว่า ผู้ฟ้องคดีหรือท่านปลัดอบต.นั่นเองก็ได้ชี้แจงถึงสาเหตุของการไม่ลงนามแล้วว่าเกิดจาก การจัดทำโครงการหรือเสนอฎีกาบางรายการที่ได้ระบุไว้น่ะรายละเอียดมันไม่ถูกต้องมันยังไม่ครบถ้วนและมันยังไม่ชัดเจนแต่นายกอบต.เนี่ยก็ปฏิเสธที่จะดำเนินการก็คือท่านปลัดเนี่ยเสนอข้อทักท้วงไปยังนายกแล้วนะครับแต่นายกก็ไม่เอาด้วยก็คือมีความเห็นแตกต่างกันนั่นเองปลัดก็เห็นอีกแบบหนึ่งนายกก็เห็นอีกแบบหนึ่งผู้ฟ้องคดีนะครับจึงปฏิเสธที่จะลงนามผู้ฟ้องคดีคือท่านปลัดนั่นเองนะครับก็คือปฏิเสธที่จะลงนามในฎีกาพร้อมกับทั้งอธิบายว่าจะเบิกจ่ายเงินก็ต่อเมื่อ ได้ดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบที่กำหนดแล้วและท่านปลัดนะครับยังได้รายงานปัญหาดังกล่าวเนี่ยให้นายอำเภอทราบซึ่งต่อมานายอำเภอก็มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงโดยในชั้นคำให้การอบต.แห่งนั้นนะครับก็มิได้ให้การโต้แย้งข้อกล่าวอ้างของ ปลัดว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดก็คือยอมนั่นแหละปลัดพูดมาว่ามันยังไม่ถูกต้องครบถ้วนเอกสารมันยังถูกต้องไม่ครบถ้วนนะอบต.ก็ยอมนะอบต.ไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะและต่อมาเมื่อได้มีการเจรจาและแก้ไขรายละเอียดในเอกสารให้ถูกต้องครบแล้วท่านปลัดหรือผู้ฟ้องคดีก็ได้ลงนามในเอกสารเบิกจ่ายค่าจ้างให้แก่ผู้รับจ้างเป็นที่เรียบร้อย กรณีนี้จึงรับฟังได้ว่าการเบิกจ่ายเงินล่าช้าเนี่ยมีสาเหตุมาจากผู้ฟ้องคดีหรือท่านปลัดนะครับไม่ยอมลงนามการเบิกจ่ายเงินให้แก่ผู้รับจ้างเน้นนะครับเน้นเนื่องจากเอกสารดังกล่าวเนี่ยมันยังไม่ครบถ้วนและไม่ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการฉะนั้นการเบิกจ่ายเงินที่ล่าช้าไปสิบห้าวันโดยผู้รับจ้างไม่ติดใจเรื่องความเสียหายจึงยังรับฟังไม่ได้ว่าเป็นเพราะผู้ฟ้องคดีหรือท่านปลัดนั่นเองนะครับเพิกเฉยหรือละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างไรดังนั้นผู้ฟ้องคดีหรือท่านปลัดนะครับจึงมิได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา นะครับศาลปกครองนี่ฟันเลยนะครับปลัดเนี่ยไม่มีความผิดการที่ปลัดเซ็นเอกสารเบิกจ่ายเงินฎีกาล่าช้านะเพราะท่านปลัดอ้างว่าเอกสารมันยังไม่ครบมันยังไม่ถูกต้องตามระเบียบและศาลปกครองก็เชื่อตามนั้นนะครับดังนั้นคำสั่งขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับที่สั่งลงโทษภาคทัณฑ์ท่านปลัดหรือผู้ฟ้องคดีเนี่ยจึงเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับนี่เป็นคดีขึ้นสู่ศาลปกครองสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เก้าสิบสองทับสองห้าหกสาม นะครับเป็นคดีสดๆร้อนๆเมื่อปีหกสามนี่เอง โอเคนะครับ สรุปคดีเนี้ยท่านปลัดชนะคดีนะครับ การที่ท่านปลัดเนี่ยเซ็นเบิกจ่ายเงินฎีกาล่าช้า เป็นระยะเวลา สิบห้า วันเนี่ยท่านปลัดให้เหตุผลว่าเพราะเอกสารมันยังไม่ครบ มันยังไม่ถูกต้องตามระเบียบในเรื่องของรายละเอียด พอเอกสารมันครบถ้วนแล้วนะครับ ท่านปลัดจึงเซ็น แม้มันจะเป็นการเซ็นเบิกจ่ายฎีกาที่ล่าช้า เป็นระยะเวลา สิบห้า วัน ท่านปลัดก็ไม่ผิดไม่ต้องถูกดำเนินการทางวินัย โอเคนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับโย่งกฤษพงศ์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ